สวัสดีค่ะเด็กๆ อ้าว วันนี้คุณครูจะมาทบทวนพยัญชนะที่ครูสอนไปห้าตัวคราวที่แล้วนะคะ อ้าว เริ่มเลยนะคะ ปึ๊บ ตัวแรก ถอฐาน เก่งมาก ต่อไป ทอมนโท เก่งมาก ต่อไป ทอผู้เท่า ต่อไป นอเนน ต่อไป ดอเด็ก เก่งมากค่ะ เอาละ แล้ววันนี้คุณครูก็มีปัญหาตัวอะไรเอ่ยมาให้เด็กๆทายอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทาย เรามารู้จักกันก่อนดีกว่าว่าแต่ละตัวที่คุณครูนำมามีตัวอะไรบ้าง อ่ะ เด็กๆดูนะ บอกครูด้วยตัวอะไร ตัวที่หนึ่ง ตัวอะไรคะ ทอฐานนะ อ่า ครูเอาไว้ตรงนี้นะคะ อ้าว ต่อไปตัวที่สอง ปุ๊บ ตัวอะไรคะ ทอมนโท โอเค ไว้ตรงนี้ อืม ตัวที่สาม ปุ๊บ ตัวอะไรเอ่ย ทอผู้เท่า ปุ๊บ ไว้ตรงนี้ อ่า ตัวที่สี่ ปุ๊บ ตัวอะไรเอ่ยคะ นอเนน ไว้ตรงนี้ อ่า ตัวที่ห้า ปุ๊บ ตัวอะไรคะ ดอเด็ก อ้าว เด็กๆสังเกตดูดีๆนะ มีอยู่ห้าตัว มีอยู่ห้าตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวอะไรนะคะ ทอฐานสอง สอง ทอมนโทที่สาม ทอผู้เท่าที่สี่ นอเนน ตัวที่ห้า ดอเด็ก เอาละ คุณครูมีปัญหาตัวอะไรเอ่ย ให้เด็กๆมาทายแล้วบอกตัว แล้วบอกตัวเลขด้วยนะคะ อ้าว พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว อะไรเอ่ย ฉันคือใคร ไฉไลพริ้งพราว ฉันมีหน้าขาว เป็นสาวโสภา ตัวอะไร ติ๊กต๊อก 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 ตัวอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม เฉลยคือตัวทอมนโท คือเลขอะไรเอ่ย เลขสอง นี่ได้แล้วนะคะ อ้าว ได้ข้อที่หนึ่งแล้ว ต่อไปข้อที่สอง ฉันคืออะไร ตั้งไว้วางของ ไว้เป็นที่รองรับของสูงเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย เหลือสี่ตัว ฉันคือใคร ตั้งไว้วางของเป็นที่ไว้รองรับของสูงเอ่ย อะไรเอ่ย หนึ่ง สอง สาม อ้าว ตัวที่หนึ่งคือตัวถอฐานนั่นเอง ใครตอบถูกบ้าง ยกมือ เก่งมาก ต่อไปเหลือสามตัวแล้วนะ สามตัวละ ตัวฉันคือใคร สูงวัยไม่คล่อง ตอนเดินคอยย่อง ลูกหลานจ้องคอยดูแล คือใคร ติ๊กตอกหนึ่ง ติ๊กตอกสอง ติ๊กตอกสาม ตอบเลยค่ะ ข้อสามคือ ทอผู้เฒ่า นี่ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมาก ต่อไปข้อที่สี่แล้ว เหลือสองตัว อ่า ตัวฉันคือใคร อ่า สนใจในศาสนา ชอบอยู่ในวัดวา อายุยังเยาว์ คือใครเอ่ย ติ๊กตัก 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 จะเป็นดอเด็กหรือจะเป็นนอเนนนะ ตอบ อ่า เฉลยค่ะ คือ นอเนน นอเนนนะคะ ข้อที่สี่ อ่า ใครตอบถูกเก่งมาก ต่อไปเหลือสุดท้าย อะไรเอ่ย ฉันคือใครผู้ใหญ่คอยดูแล เวลาหิวก็งอแง ร้องเรียกแม่ทั้งวันใครเอ่ย ดอเด็กใช่ไหมคะ อ้าว ใครตอบถูกเก่งมาก เยี่ยมเลยค่ะ ปัญหาห้าข้อเด็กๆได้ทั้งห้าข้อหรือเปล่าคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆต้องได้แน่เลยนะคะ แต่จะมีบางพยัญชนะในห้าตัวเนี่ยที่อาจจะยากหรือว่ายากในการจดจำสำหรับเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาเน้นให้เด็กๆดูสองตัวนะที่เด็กๆคิดว่ายากน่ะ มีตัวอะไร ตัวที่หนึ่งนี่ ตัวนี้ค่ะ อ่า เด็กๆอาจจะเขียนยาก เขียนไม่ค่อยได้ หรือจำไม่ค่อยได้ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวถอฐาน จำดีๆนะนี่ ถอฐาน อืม ถอฐานเข้ามารองนั่นแหละนะคะ กับอีกหนึ่งตัวคือตัวนี้ คืออะไรคะ ทอมนโทหรือทอนางมนโทหน้าขาวใช่ไหมคะ เอาละ เด็กๆดูสิในสองตัว คุณครูมีรูปมาให้เด็กๆดู เด็กๆคิดว่าตัวไหนคือตัวถอฐาน ตัวไหนคือตัวทอนางมนโท อ้าว ตัวแรกฟึบ อะไรเอ่ย รูปอะไรคะ อ่า รูปอะไรคะ ถอฐานเข้ามารอง เห็นไหม นี่คือรูปฐานเข้ามารอง อันนี้ตื่นตื่นตื่นใครเอ่ยลอยมาแล้ว ลอยมาแล้ว คือใครคะ อ่า ทอมนโทหรือทอนางมนโทหน้าขาว ฟึบ นี่ เด็กๆคิดว่าเลขไหนมันตรงกับอันไหน เด็กๆจับคู่ไหนสิคะ อันนี้คือตัวอะไร ทอนางมนโท เอ๊ะ นางมนโทคือใคร คุณครูจะบอกให้ฟังนะ คือคนที่เป็นภรรยาของทศกัณฐ์ เด็กๆเคยฟังเรื่องรามเกียรติ์ไหม เนี่ย นางมนโทเป็นภรรยาของทศกัณฐ์ แล้วทศกัณฐ์คือใครล่ะ ทศกัณฐ์ก็คือยักษ์ โอ้ยักษ์ที่มีกาย มีรูปร่างเป็นสีเขียว มีเศียรหรือมีหัวเนี่ย เป็นไงคะ อ่า มี มีหัว มีหน้าเนี่ย สิบหน้า มีมือ มือเป็นไง ยี่สิบมือ โอ้ เด็กๆเคยเห็นไหม อ่า คุณครูมีรูปให้ดูด้วยนะ ทศกัณฐ์จะเป็นแบบนี้ ฟึบ นี่คือทศกัณฐ์ อ่า นางมนโท จะเป็นภรรยาของทศกัณฐ์ อ่า เพราะฉะนั้นตัวไหนคือตัวทอนางมนโทคะ หนึ่งหรือสอง สองหรือหนึ่ง ตัวไหน อ้าว บางคนตอบได้แล้วคือตัวนี้ค่ะ ทอมนโทหรือทอนางมนโทที่เด็กๆท่องนะคะ นี่จำไว้นะ และอันนี้คือตัวถอฐาน นี่ถอฐานเข้ามารอง จำไว้นะคะ ระหว่างถอฐาน แล้วทอนางมนโทนะเด็กๆคงจำได้แล้วนะคะ ในสิ่งที่ครูคอยย้ำ เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะมาเรียนพยัญชนะตัวใหม่อีกห้าตัวกันค่ะ ไปไปเรียนกันเลย
ตอเต่า ตอเต่า
เด็กๆพูดเลยค่ะ
ตอเต่า
ถอถุง ถอถุง เด็กๆพูดค่ะ เก่งมาก ทอทหาร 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 ทอธง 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 เก่งมากค่ะ อะไรเอ่ย นอหนู นอหนู อ่ะเด็กๆพูดเลยค่ะ นอหนู เยี่ยมมากค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคงท่องแล้วก็จำได้ว่าง่ายๆเอง พยัญชนะอีกห้าตัวใหม่นี้นะคะ อ้าว คราวหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่จะได้เรียนตัวอะไรนั้น เดี๋ยวมาเจอกันครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย